สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำเหรียญโปรยทานกันต่อนะคะ เป็น กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าหิ้วหรือจะเป็นย่ามก็ได้สวยๆน่ารักนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยทุกคนสามารถทำได้นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เราใช้ลอตเตอรี่นะคะ ทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะ นำลอตเตอรี่ทั้ง 4 ใบนี้มาต่อกันในแนวยาวนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปเป็นตัวเชื่อมนะคะ แล้วเราก็แบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ซึ่งอันนี้เราแบ่งไว้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลอตเตอรี่ 4 แผ่นนำมาต่อกัน แล้วก็พับครึ่ง ของแต่ละส่วนนะคะ ตัดออกเป็น 4 เส้น ได้ 4 เส้นประมาณนี้นะคะ ความยาวก็ลอตเตอรี่ 3 แผ่นนะคะ ความกว้างก็ในแต่ละแผ่นจะมีความกว้าง 1.5 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเราจะใช้ ลอตเตอรี่ทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันนะคะ เราเอาออกไป 1 เส้นนะคะ นี่ออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีฮอนนะคะ เราจะใส่ฮอนเข้าไปด้วยรวมกับเหรียญนะคะ แล้วก็ ดอกไม้สำหรับตกแต่ง ตัวนี้นะคะที่ติดมากับลอตเตอรี่นะคะ เราจะมาทำเป็นสายกระเป๋านะคะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ พับสานเป็นกระเป๋าหิ้วนะคะ หรือจะเป็นย่ามก็ได้นะคะ สวยๆ เก๋ไก๋น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็พับง่ายมากเลยนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ